เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ตกใจหมด ใครมาอ่านแกล้งเราเนี่ย เฮ้ยแมงสาบปลอม ต้องเปิดกล้องดูซะละอืมโทรศัพท์มาสิ อืม แม่อูออมเล็ตเฌอเบ็ท บังอาจมาแกล้งเราแถมยังขโมยของร้านเราอีกต้องไปตามล่าตัวสักหน่อยละ ตกอกตกใจย่ามายังเนี่ยย่าฝากร้านหน่อยเดี๋ยวไปจัดการออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเดี๋ยวนี้ไป
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY วันนี้นะคะ แม่อูก็พาเด็กๆนะคะ มาอยู่หน้าร้านพ่อเอ็มนะคะ อยู่ตรงหน้ากรพิทักษ์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำนะคะ หรือก็ขนม เอ่อ มาอุดหนุนพ่อเอ็มได้เลยนะคะไปออมเล็ตเฌอเบ็ทเราอุดหนุนพ่อเอ็มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวขนมกันนะ ไปแล้วลูก ไป ไหนได้ขนมอะไรกันมาบ้าง หืม ได้ขนมอะไรกันมาบ้าง ได้แมลงสาบด้วยนะออมเล็ตเอาแมลงสาบไปทำอะไร เอาไปกินหรือเปล่า ฮะ
แกงทอด
แกล้งพ่อเอ็มหมอหืมเรานี่ร้ายนะ แล้วเฌอเบ็ทอ่ะ มีอะไรมาแกล้งพ่อเอ็มบ้าง
ไม่มีเลย
ไม่มี มีแต่ของเล่นแล้วก็ขนมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหลังเลยดีกว่า
ทำไมไม่เอา
ไป แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึง สถานที่ที่เราจะมาถ่ายทำกันแล้วนะ แม่อูกำลังให้ออมเล็ตนะคะ กับเฌอเบ็ทนะคะ จัดเรียงของที่ซื้อมาจากร้านพ่อเอ็มนะ ว่ามีอะไรบ้าง จัดสวยๆเลยนะออมเล็ตเฌอเบ็ท เร็วๆหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของน้องเฌอเบ็ทนะ ก็เป็นพวกระบายสีโปเกมอน แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ส่วนของออมเล็ตนะคะ ก็มีแมลงสาบที่แกล้งพ่อเอ็มไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะมีไข่กระทะด้วย หรือก็โปเกมอน แล้วก็น้ำโคลาโคลาออมเล็ตเป็นคนชอบกินโคลาโคลาหรือเปล่า ชอบกินปะกินแล้วมันไม่รู้สึกปวดท้องหรอออมเล็ต แม่ว่ามันน่าจะปวดท้องนะ อ่ะ เสร็จหรือยังคะ
แต่ลูกอมแบบนี้มันไม่ปวด
หรอ แน่ใจนะ ออมเล็ตเคยปวดท้องมาก่อนนะ จำได้ไหม
อันนั้นมันโคล่า
นี่มาดูของน้องเฌอเบ็ทกันดีกว่า อันนี้มีอะไรบ้างคะเฌอเบ็ท
มันมี
อันนี้เป็นสติกเกอร์ รู้สึกว่าเฌอเบ็ทจะซื้อกลับบ้านทุกวันเลยนะ ใช่ไหม ชอบเหรอ
แล้วก็ชิคกี้แล้วก็ที่ระบายสีแล้วก็โปเกมอนค่ะแล้วก็โปเกมอน
อันนี้สติกเกอร์นะคะ โปเกมอน แล้วก็อันนี้เป็นที่ระบายสี คิตตี้
ถ้าเขา
นี่แม่อูสนใจอันนี้อะเฌอเบ็ทโปเกมอนอะ แกะให้แม่อูดูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้มันเก๋
อ่า ถ้ารีวิวของน้องเฌอเบ็ทเสร็จแล้วแม่อูก็จะไปดูของออมเล็ตแล้วนะ ใช้ปากกัดเลยเหรอลูก ดึงไม่ได้เหรอคะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ ว่าข้างในมีการ์ดไหม การ์ดกี่ใบอะลูก โอ้ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะเอาไปเล่นได้ไหมแบบเนี้ย
โอ๊ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ถุงก็ขยันวิ่งหนีน้องเฌอเบ็ทนะเพราะว่าตอนนี้ลมค่อนข้างจะแรงแล้วนะเฌอเบ็ท แม่อูจะไปรีวิวของออมเล็ตแล้วนะ
ไม่
อะไปดูของออมเล็ตกันดีกว่าออมเล็ตเมื่อสักครู่เนี้ยออมเล็ตไปแกล้งพ่อเอ็มทำไมอ่ะไม่สงสารพ่อเอ็มเหรอ
เฮ้ย
เขาก็เอ็มมาเขาอะ
มามา
มีลูกอม
ทำไมคะ
มามาเหยียบอะไรเนี่ย
มาม่าไม่ได้เหยียบ
มามาทำอะไร
มาม่านั่งอยู่ค่ะ
มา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 น่าชับอะไรอ่ะ
นั่งทับอะไรอ่ะ
ชับควายใหญ่ยังบอก
ไม่ไม่ได้ทับอะไรเลย
โยโย่
ไม่รู้
โยโยโย
ดูไปสิคะดูไปเลยลูกดูไปเลย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะลูก
พี่อาแม่
อะไรคะพี่ออมเล็ต
เอ้ยโปเกมอนอยู่นั่นโปเกมอนเนี้ยมาอยู่จะจู่มามา
มาม่าไม่ได้นั่งทับ
โอ้ยยายคำอยู่เยอะดูเลย
ไหน
โอ้ย
ไหนอะ
นี่ไง
ไหน
นี่
มีไหม
ดู
มีไหมอะ
มามาอยู่
ไหนไหนไหนอุ้ยทำหน้าจริงจังมากเลยนะ อุ้ยนั่งทับเจ้าโปเกมอนของเฌอเบ็ทจริงๆด้วย แม่อุขอโทษนะขอโทษนะคะ อุ้ยดูนะเจ้าโปเกมอนน่าสงสารคนก็น่าสงสารดูปากดูปากน่ารักมากเลยมาดูของออมเล็ตดีกว่าออมเล็ตมีอะไรบ้างคะสติกเกอร์อันนี้
สติกเกอร์
สติกเกอร์เป็นรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูปแบบ คนหัวเราะดีใจ
คนหัวเราะดีใจนะแล้วก็มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกเยอะไหม
มีแมลงสาบ
แมลงสาบแล้วก็ที่เหลือเอาไปแกล้งพ่อเอ็มเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แล้วก็
อันนี้อะไร
ลูกอมโคลา
โคลาโคลาแกะไหมออมเล็ตจะกินตอนไหนอ่ะ
กินตอนนี้
เหรอแล้วอันนี้การ์ดอันนี้มันเยอะกว่าของน้องเฌอเบ็ทไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่าอีกเหรอทำไมถึงเยอะกว่า
ก็ดูถุงสิ
ฮะมันดูหนาๆนะออมเล็ตจะเอาไหนมารีวิวให้แม่อุดู การ์ดโปเกมอนไหม
เอาอัน
การ์ดการ์ดโปเกมอนไหม เอาปะ
มีการ์ดโปเกมอนอยู่ในกระเป๋าลูก
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
อัน อยู่ในเนี้ยมันมีอยู่แต่อยู่ในกระเป๋าลูกก็คือการ์ดทองหมดเลย
เหรอ
การ์ดที่มันดีๆอยู่ในกระเป๋าลูก
อ๋อ
แต่ลูกให้ดูการ์ดที่มันไม่ค่อยดีหน่อย
อ้าวมันมีดีกับไม่ดีด้วยเหรอออมเล็ตรู้เหรอว่ามันเป็นไง
อันนี้ อันนี้เฌอเบ็ทให้เฌอเบ็ทไม่เอาเลยน่าสงสาร
มันไปขอไปขอน้องมาหรือเปล่า
ไม่ได้ขอ
ขโมยหรือเปล่า
ไม่ได้ขโมย
แน่ใจนะ
เฮ้ย
เจอโจรแล้ว
อะไรพ่อเอ็ม
เจอโจรแล้ว
โจรอะไรโจรอะไร
ดูกล้องหมดแล้ว
ทำไมพ่อเอ็ม ทำไม
พวกคุณ ผิดข้อหาลักทรัพย์
ไม่ได้ลักทรัพย์เลยพ่อเอ็ม
คุณลักทรัพย์สินของผู้เป็นพ่อ ไหน
เราไม่ได้ลักใช่ไหม
ขโมย
เราแค่หยิบมาเฉยๆก็เห็นพ่อเอ็มหลับใช่ไหมออมเล็ต
เอามาเลย ยังไม่ได้เก็บเงินเลยโห
เห็นไหม
นี่ ใครเป็นคนต้นคิด ใครมนให้หยิบบอกมา
แม่อู้
ไหน หลบไปไหน คนนั้นหลบไปไหน เฮ้ย อุ้ย ไม่กรี๊ดสิ
ไม่กรี๊ดสิลูกไม่กรี๊ดพ่อเอ็มไม่ได้ทำอะไร
ยังมีอีกนะการทองนะ
โอ้การทองยึดให้หมดเลย การทอง นั่นกรี๊ดอีกแล้ว
ฉันไปขโมยมาหรือเปล่า
นี่เต็มมือเลย เอามาเลย เจอโจรแล้ว คุณพวกคุณ ผิดข้อหารักทรัพย์
ขโมยหรือเปล่าเฌอเบ็ทขโมยหรือเปล่า
เอาดูหน่อยขโมยอะไรบ้าง
มามาให้
เอามาให้เหรอ ก็พ่อเอ็มหลับอ่ะก็เลยไม่ได้จ่ายตังค์
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ก็หยิบไงพ่อเอ็ม
ขโมย
ไม่ใช่
เอามาเอามาเอามาคิด
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เอามาคิดเงินหน่อยเอามาคิดเงินก่อนอย่ากรีดเดี๋ยวตบปากเลยนะเอามานี่เอามาคิดเงินก่อน หยิบมา ไหนคนนี้ขโมยคนนี้ขโมยโดนปรับแน่
ของเชอร์เบต ของเชอร์เบต
อืม
อันนี้ของออมเล็ต
ไหนดูดิมีอะไรบ้างหยิบอะไรมาบ้างเอาหมดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมโอ้นี่นะสองลูกขโมยแล้วขโมยไม่พอใครเป็นคนทิ้ง แมงสาบไว้
ออมเล็ตค่ะ
แม่แม่อูเป็นคน
ใครเป็นคนวางแผน
แม่อู
นั่น
ตอนตอนแรกตอนแรกตอนตอนแรกออมเล็ตออมเล็ตถือถือแมลงสาบอยู่แบบเนี้ย
รู้ไหมว่ากรีดแต่ตกใจมากเลย เออถืออยู่อย่างนี้
แล้วมามากระซิบบอกออมเล็ตว่า
บอกว่า
เรามาแกล้งพ่อเอ็มกันดีกว่าพ่อเอ็มอ่ะนอนหลับแล้วก็มีลูกอมอยู่ตรงปากพ่อเอ็มก็แม่อูก็บอกว่าพ่อเอ็มก็ขโมยเหมือนกันแล้วแม่อูก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการก็เลยเอาแมลงสาบวางไว้อย่างนี้
เออ
อ๋อ
เออพ่อเอ็มผิดเอง
พ่อเอ็มยังขโมย
พ่อเอ็มเป็นเจ้าของพ่อเอ็มเอามากินไม่จ่ายตังค์พ่อเอ็มทำได้แต่ทุกคนนะห้ามขโมยเนี่ยทุกคนขโมยมาพ่อเอ็มตีมูลค่าละไม่รู้
เท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณคนละสามสี่สิบ นี่นี่คนกำลังจะเสียตังค์จ่ายค่าปรับมา
เฌอเบ็ทมีไหม
เดี๋ยวโทรหาตำรวจก่อน
มาขอตังค์หน่อย
โทรหาตำรวจก่อน
ที่แม่อู้เหรอ
โทรหาตำรวจแล้วนะ
โทรหาตำรวจแล้วเหรอ
เออโทรหาแล้วเดี๋ยวตำรวจจะมาให้โทรหาไหม ถ้าไม่ให้โทรเอามาคนละหนึ่งร้อย
มีไหมมีไหม
เอามาคนละหนึ่งร้อย
มีไหมในกระเป๋าแม่อู้มีไหม
เอามาคนละหนึ่งร้อย
มีไหม ฮะ
นี่โอนตังอ่ะโอนตังอ่ะ
เออเอามาคนละหนึ่งร้อย
หืม เอามีหรือเปล่าลูก เกี่ยวอะไรกับแม่อู้อ่ะ
อ่า เอามาไม่พอ
เฌอเบ็ทกับออมเล็ตเป็นคนเอามาเองอ่ะ
ของออมเล็ตด้วยร้อยหนึ่งของออมเล็ตด้วยร้อยหนึ่ง
ก็ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทหยิบมาเองอ่ะ
ไปหักค่าขนมกันเองเอามา
โอ้อะไรแม่อูต้องเสียเงินเปล่าๆเยอะขนาดนี้เหรอ
เอาคืนไปไหมแล้วแจ้งตำรวจจับไหม
ไม่เอาอ่ะ
แจ้งตำรวจจับเอาไหมห้ามขโมยกันอีกนะ
เอาไหมเฌอเบ็ทให้ตำรวจจับไหม
บอกให้ใครบอกว่าขโมยก็ห้ามขโมยนะเข้าใจไหม โอเคโอเคน้องๆขโมยไม่ดีนะครับอย่าไปเชื่อตามแม่โอนะครับ ก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับไม่ได้ขโมยจริงนะสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็น้องเฌอเบ็ทแต่น้องเฌอเบ็ทร้องจริงนะเนี่ย
<laughs> ใช่ร้องจริง
ฮะน้องเฌอเบ็ทร้องจริงมากเก็บขยะอย่างดีเลย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
นี่การ์ดเชเบตนี่นี่นี่การ์ด
ที่ร้องจริงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเอ็มตี
เพราะอะไร พ่อเอ็มไม่ได้ตี
<laughs> โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเอาหล่นมาเลย เอาหล่นมาแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย